ศาลอุทธรณ์สั่งจำคุก 8 ปี ครูไพบูลย์ คดีพรากผู้เยาว์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุก 8 ปีไม่รอลงอาญา ครูไพบูลย์ คดีพรากผู้เยาว์อดีตภรรยา เอ๋มิรา วันนี้ 3 กันยายน 2567 ความคืบหน้ากรณี เอ๋ มิราชลวิรันวานิชยื่นฟ้องอดีตสามีนายไพบูลย์แสงเดือนหรือครูไพบูลย์ผู้บริหารค่ายเพลงลูกทุ่งในความผิดฐานพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี ล่าสุดนายวิสรุตมณีรัตน์ทนายของมิราได้โพสต์ข้อความเผยความคืบหน้าโดยระบุว่า พ่อแม่เด็กและผู้เยาว์วันนี้คงอุ่นใจขึ้นความยุติธรรมของกฎหมายไทยที่จะเป็นเกราะป้องกันเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีจากคนที่จ้องจะทำลายอนาคตของเด็กคดีพรากผู้เยาว์มิราชลวิรันวานิชตัดสินแล้ววันนี้ศาลอุทธรณ์จำคุก 8 ปีไม่รอการลงโทษ ขณะที่ Facebook ของครูไพบูลย์ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดมีเพียงโพสต์ช่องทางการติดต่องานและโพสต์ภาพเจ้าตัวเองล่าสุด 12 ชั่วโมงที่แล้วที่ระบุว่าฉันผ่านมาหมดแล้วสุขทุกข์ผิดหวังสมหวังยากจนมีกินขอคุณความดีคุ้มครอง ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 65 พนักงานอัยการจังหวัดหนองบัวลำพูได้มีคำสั่งฟ้องนายไพบูลย์ในคดีพรากผู้เยาว์ ต่อมาเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 66 ศาลชั้นต้นได้พิพากษานายไพบูลย์จำคุก 8 ปีไม่รอลงอาญาคดีพรากผู้เยาว์อดีตภรรยาชดใช้เงิน 350,000 บาท โดยนายไพบูลย์ได้ยื่นอุทธรณ์และล่าสุดศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินจำคุก 8 ปีไม่รอการลงโทษ